สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับกวาง9 Perfect Car นะคะ วันนี้นะคะกวางอยู่อีกสาขาหนึ่งของ9 Perfect Car กับเอกชัยบางบอนค่ะ แล้ววันนี้นะคะกวางจะพาไปดูรถกระบะไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้อไหน ตามกวางไปดูข้างในกันเลยค่ะ สำหรับสาขาเอกชัยบางบอนกรุงเทพมหานครนะคะ ก็เป็นโปรโมชั่นที่สุดพิเศษสำหรับรถกระบะเลยค่ะ ตอนนี้นะคะโปรโมชั่นของเราฟรีดาวน์นะคะ รวมไปถึงประกันภัยชั้นหนึ่งทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยค่ะ ส่วนจะเป็นคันไหนบ้าง ตามกวางไปดูกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกับสายแรกเลยนะคะกับสายลุยสายสปอร์ตและเทคโนโลยีครบครันค่ะ จะเป็นใครไม่ได้นอกจาก Ford Ranger ค่ะ เรามีทั้งสีขาว สีดำ สีส้ม ไม่ว่าคุณอยากได้สีไหน บอกเราได้เลย เอาใจสายซิ่งกันหน่อยค่ะ กับ Isuzu D-Max คันนี้นะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันค่ะ ที่อยู่ข้างหลังกวางก็มากับฝาคาร์บอนค่ะ และอีกหนึ่งรุ่นนะคะ กับรุ่นยอดฮิตในตลาดรถกระบะค่ะ Toyota Hilux Revo ของเรานะคะ มีทั้งสีขาว สีดำ สีแดง สีเทา อยากได้สีไหนสอบถามเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะ และอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่พูดไม่ได้เลยกับ Isuzu D-Max Space Cab คันนี้นะคะ เป็นรุ่นพิเศษ ใครที่เป็นสาย Space Cab นะคะ แนะนำเลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจรถกระบะค่ะ ขั้นตอนง่ายๆกับการซื้อออนไลน์ของ9 Perfect Car ค่ะ เพียงแค่คุณเลือกรถที่ถูกใจนะคะ แล้วก็เซ็นไฟแนนซ์แล้วเรามีบริการส่งรถถึงบ้านค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะ สาขาเอกชัยบางบอนของเรามีรถกระบะให้เลือกกว่า 200 คัน ใครนะคะที่สนใจสามารถโทรได้ที่ 02-090-2728 หรือที่แฟนเพจ 9 Perfect Car เอกชัยบางบอน แล้วพบกันนะคะ